เอ้ยอ๋อลงลง เอ็ม จี ลง เอ็ม จี มีรถมอเตอร์ไซค์ปั่นเย็ดแม่ตัดยาง
ใช่ไง
ชาร์เปอร์คือตี้ที่ขับมอไซค์ใช่ไหมไอ้มอสที่มันผ่านเราเมื่อกี้
มันแบบ มอไซค์ดับโคตรบ่อยเลย
น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเขาเล่นซ้ายสุดเลยมอส
ลามี
มันขับมันขับตัดกูจากตรงนี้เลยเพื่อน เออเดี๋ยวกูบอก
ต้น ดับเบิลยูที เอ็มมีเหมือนเดิมนะที่สองมี ม่อนไม่มีรถเหรอ
เฮ้ยกูเห็นมีคนโดดไปโกดังเฮ้ย
อะไรจัง
เอ้ยมึงฟังกูนะกูเห็นมีคนโดดไปโกดังอะโกดัง
ไม่มีรถเหรอ
ใช่ตรงกูไม่มีรถเดี๋ยวกูเดินไป
เนี้ยระวัง ไม่ชัวร์
ใช่ใช่ตรงนั้นมันมาลงตลอดเลยมอสตรงนั้นอ่ะ
เอาตรงนี้
ใช่ใช่ใช่โอเคว
เดี๋ยวกูเดินเดี๋ยวกูเดินไปเอาแท็กซี่
ใช่ชาร์เปอร์
งวงอย่างนี้วงอย่างนี้ชาร์เปอร์เราตัดไวได้ปะวะเราเราไปเราไปเราตามชาร์เปอร์ดิขึ้นบนอ้อมไกลแหละเราสวยนะ
เองมีรถอยู่ พวกอย่างนี้มึงว่าโพเปอร์มูดจะไปร้อนหรือเราจะไปอาคันวะ
กูน่า
น่าจะร้อนนะ
อาคันอาคัน
อาคันเหรอ
ว่าอาคันเออ
ต้นสายคือขวานะ
มึงดูลายดิ ต้องใส่คือซ้ายเออ ว่า
ต้นสายคือขวา
ร้อนมันไก่อ่ะไอ้เหี้ยร้อนมันไก่อ่ะแล้วไก่เหี้ยนะเว้ย
แต่มันไม่มีคนลงตรงนี้อยู่แล้วนี่
ว่ะ
คิดเอาเวลาเรายังมี ถ้าไปเริ่มบน
นั่นแหละเราต้องเราต้องเล่นซ้ายอยู่ดีแหละเพื่อน
ถ้าใช่เราเล่นตายอยู่ดีเพราะตามแค่ชาร์เปอร์ถ้ามีโพสมูก็ตามแค่โพสมู
เพราะว่ารู้สึกเขาจะอยู่ประมาณไหนวะแป๊บนึงนะรู้สึกเขาจะอยู่ประมาณนี้
กลางแหละเนี่ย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 อยู่แค่นี้แหละเออเขาอยู่กลางได้เว้ยหล่อม
ประมาณเนี้ย บ้านพวกเนี้ย เนี่ย บ้านพวกเนี้ยรู้สึก
แต่อย่าลืมลายไอ้นี่เราเราต้องไวกับ ดับเบิลยู ที เอ็ม ดับเบิลยู ที เอ็ม มาร์คยาวกู
ใช่
เออ
จะขับเส้นนั้น
เอางี้
มีคนลงติ๊กสองด้วย
เราเข้าตูดเอลโบโซแต่เราต้องไวกว่าชาร์เปอร์
ว่าชาร์เปอร์จะเข้าเอลโพโซ่ว่ะ
เข้าไวกว่าชาร์เปอร์
ชาร์เปอร์เขาเล่นเขาเล่นเข้าเอลโบโซป่ะล่ะ รอบที่แล้วเขาไปสายสุดไหนมอสเอาง่ายๆ
ถ้าเราไปลายมาร์คยาวกู
เฮ้ยเราเจอชาร์เปอร์มานี่เราเจอชาร์เปอร์มานี่ฮะถูกปะที่ขับสวนกับเราอะจำได้ปะ ที่เขาขับตามตูดเรามาที่กูเห็น
นี่ชาร์เปอร์นี่ขับเขามาจากสายสุดมอสเพราะเขาขับมาอย่างนี้นี่ตัดเราตรงนี้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงวันนั้นดิที่เราได้ที่สองกับเพิร์ลมูดอะจำได้เปล่า
มึงเอาล่าสุดก่อนดิเพื่อน
กูรู้ว่าล่าสุดแต่มันไม่ใช่วงนี้ไงแต่คืนนี้วงเนี้ยชาร์เปอร์มันจะมาเล่นติ๊กหนึ่งจำได้ไหมที่วันนั้นกูทำคิวฟีดอะ
เอาเอาง่ายๆอ่ะ ตาขอบเขาดูข่าวอาคันได้อ่ะถ้าเขารู้ว่าอาคันไม่มีคนลงเขาบุกซ้ายแค่นั้นแหละเพื่อน
สี่เหรอ
เอาถ้าเหลือนะ
ถูกปะล่ะ ถ้าสมมติเขาลงลาขอบแล้วเขารู้ว่าอาคันไม่มีเขารู้ลาขอบตี้เขาเป็นตี้สุดท้ายอ่ะเขาแค่มุกซ้ายฟรีเว้ย
ก็ถึงบอกไงว่ามันน่าจะเล่นประมาณนั้นมันไม่น่าเล่นขอบ
พอมันยัง
พร้อมแล้วถ้าจะออกอ่ะ
แต่ได้ไทยเอ็มโฟหน้าปืนกลแม็กดำ
คูณสี่ไม่เอาแล้วเจน
เนี่ยที่กูบอกเราเข้าเอลโบโซ่นั่นแหละตามตูดตาม
ใครเอาคุณสี่ไหม
มีทายมีทายโฟให้มีทายโฟให้
ตูดรู้สึก
เออเก็บมาเก็บมา
กูกูบอกวิธีวิธีเล่นเลยนะเว้ยใครจะสเกลก่อนสเกลได้นะเว้ยเพราะกูต้องเดินไปเอารถเองด้วย
เดี๋ยวกูไปรับ แล้วเดี๋ยวไปเลย
โอเคงั้นมากูพร้อมแล้วกูรอออกนานแล้วอันเนี้ย
ไปรับแล้วมาเอารถ
ป่ะ
กูหายาเพิ่มเติมกูก่อน
กูมีทายโฟให้นะเจน
เออ
อ่า
กูขาดสโคปไกลสโคปใกล้อ่ะไม่มีสักอันเลย
มีคนสี่ไงสี่ให้
โอเค
ประกบใครก็ไม่มีหรอ
อืมสโคปใกล้ก็ไม่มี
ออกมามัน
เรดดอทไฮมอน
มึงต้องขับกลับไปให้เอารถให้กูนะจัง
เออเดี๋ยวพาพาไปส่ง สี่ เออค้างค้างไอ้เหี้ยเหี้ย
ค้างอะไรวะ
เหี้ยมึงค้างเหมือนกับกูปะ
ค้างพร้อมกันเลยมันเป็นที่เกมปะ
ลอยเหี้ยเลยไอ้เหี้ยกูรั่วเลยแล้วแม่กูเป็นคนขับกูใจหายเลยสัตว์ แล้วกูบอกเลยนะขับทางตรงนี้ไอ้เหี้ย ดับเบิลยู ที เอ็ม Welcome to Oasis แน่นอนไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลสเกลแบบที่กูบอกอ่ะ
ไปกำลังไป
รอดปะ
เอาไปไปไป
มันน้อยเกินไอ้เหี้ย
มีคน
ขึ้นไปติ๊กสามเลยนะ
ใช่ ขับดีๆป่านระวังเจอชาร์เปอร์ขึ้นมา
อย่างอ่ะเพื่อนเรารู้ว่าโกลเด้นแคทเขาเล่นแยก
บอส ขับดูในบ้านแต่กูขับไปติ๊กสาม ไปเฉยกูเบาฮะ
เข้าบักกี้เหลืองกัน
มันมันน้อย
มีแม็กดำให้นะใครเอาเปล่า
ว้าวว้าว
รถลอยยังอยู่อยู่
เอจีเดเป็นหนึ่งนะ
เอจีซัดกับเดย์แล้วอ่ะ
เอจี
นี่ เดเดเขาจอกจากชูมามาอย่างนี้
เฮ้ยรถมันไปด้วยมัน
มีโรบักกี้เปลี่ยนอ่ะแจนเอาดิ
เออเดี๋ยวไปเอา
ที่หนึ่งกว่า ที่หนึ่งกว่าไงที่หนึ่งกว่าไง
ทำไมเอเดซัดกับเอจีได้วะ
โอเคเห็นแล้ว
แถวนี้เปล่า
ซัดกันแถวเออแถวโกดังติ๊กสี่เปล่าวะ เมื่อกี้
ป่าน
เจเจ
เดโดนซัดหรือเดเป็น
สองดิ
เจไม่น่ามา
คนซัดวะ
เดโดนเดโดน
ลึกขนาดนั้นเดโดน เจไม่น่ามาลึกขนาดนั้นนะ
เดโดน อาจจะใช่นะ
ใช่
ป่านดูบ้านดิป่านมึงเงียบจังวะ
โล่งหมดเลยกูดูอยู่
เขาจะซัดกับ เอจี ได้ที่ไหนบ้างอะมีแค่ตรง
เออโล่งพูดดิดิ
บ้านก็โล่ง
แถวๆนั้นแหละ
รีรีบไปต่อเนี่ยมึงไปตรงติ๊กสองอ่ะมึงจะส่องเห็นเว้ย
บ้านโล่ง
รีบไปต่อเลยลงบ้านเสร็จไปติ๊กสองต่อเลยเพื่อน
บ้านเงียบใช่ไหมป่าน
เออเงียบเงียบเงียบ
สองเงียบขับต่อสองเงียบขับต่อเลยเว้ย
เออเวลาเงียบมึงมึงมึง
ทำเป็น step ไปเลยไม่ต้องรอ
มึงแจ้งกูหน่อยเว้ยไม่ใช่แบบเงียบ
ทำ auto ไปเลยเฮียอย่าช้า
โกดังดูได้ไม่ชัวร์นะ สองโกดังเนี้ย รถไม่มีจอดข้างหลัง
ป่ะมอสส่อง
เอาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไอ้มอสมันรีบไอ้มอสมันเสี่ยงอ่ะ
มา ผ่านมา
เราต้องรีบเข้าให้ไอ้มอสเว้ย
ผ่านมา
ไปอยู่ไปอยู่
โกดังแรกนะเข้าเลยกูดูอยู่ไม่มีใครโผล่มา เงียบนะ เงียบนะเงียบนะทิ้งกูทิ้งแล้ว
รถคว่ำมาหนึ่ง
ค่อยๆขับกูเข้าโกดังใหญ่นะ
เออ ต้องกดดักหน้านะ
เอารถเข้าโกดังใหญ่ก็ได้นะเพราะว่าโกดังหน้าเราถ้ามีคนมันต้องเอารถอยู่เว้ย
มาเข้าไปเลยเข้าไปเลย กูไปเก็บรถละ
ทิ้งเลือดดอทตัดท้ายโฟร์ตรงนี้นะ
เออ เดี๋ยวกูไปสเกาต่อ
เขาเจนจีไม่เห็นคนอะติ๊กสาม
แม็กดำยังมีคนเอาอยู่ใช่ไหม
เอากูเอากูเอาอยู่ไหนป่าน
โกดังก็ไม่เห็นนะ นะติ๊กหัวหน้ารถมึงเนี่ย ไม่เจอ
เล่นขอบวงดิดเข้าเล่นขอบวงดิดเข้าไอ้สัตว์
บอล
โกดังติ๊กสามก็ยังไม่เห็นนะ
ว่ากูอยากไปดูตรงนี้ว่ะสอง
เนี่ยติ๊กสามกับเขาเนี่ยจะไม่เห็น
คุณพี่วีรยุทธ์มากพี่ดังหรือดองมากครับครับ
กูค่อนข้างชัวร์ว่ามีคนแต่เขาไม่โผล่เว้ย
รู้สึกดีรู้สึก
หนามม่วงหนามมวยเงียบ
แม็กดำทิ้งให้แล้วนะอยู่นี่นะ
ดีมัน รู้สึกดีมันออกไวได้มันเล่นได้สองที่อะที่จะสวยอะไม่รู้ทันโกลเด้น
เออเอาแบบ
ดูสิดีมาที่กูเห็นเขาติดใจเล่นนะเขาติดใจบ้านแฝดเว้ย
แคทเปล่า เออ
พวกเนี้ยเขารู้ว่ากูได้แคทน้อยอ่ะแต่ติ๊กหนึ่งอ่ะคือเขาบางทีเขาก็ไม่ชัวร์ไงมันเล่นยากเขาอาจจะชอบแค่สองติ๊กนี้มากกว่า
ป้อนมันทิ้งตรงไหน พอเจอละฟังละ กูค่อนข้างชัวร์ว่าติ๊กสองไม่น่ามีติดหน้าไม่น่าทิ้ง เดี๋ยวพอพอวงไปตรงนั้นอ่ะเราน่าไปได้อะ
ใช่ไม่น่ามีหรอก ตอนนี้ถ้าเราไม่เจอชาร์เปอร์ชาร์เปอร์อาจจะอยู่ประมาณนี้
น้ำมันใครน้อยเติมน้ำมันได้นะเว้ย
เพื่อน่าไปเลนซ้ายกูว่า
อืมทับเบิลไงก็ซ้ายสุดอยู่เลย
เลนซ้ายสุด
ใช่ซ้ายสุดที่กูบอก
สวย
Nice
ล่าสุดยังไม่เห็นนะเขา
อยากกูอยากทะลุไป
กับโกดังอ่ะ
ไปตรงนั้นโดนกดหัวไอ้เหี้ย
ติ๊กสาติ๊กหนึ่งอะสวยติ๊กหนึ่งสวยดูได้ปะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น แต่แรกละ
เออ
แต่มันส่องยากอยู่ปะ
ถ้ามึงไปแล้วส่องโกดังต่อได้อ่ะ
ให้ส่องได้นะเว้ย
เฮ้ยกูว่าไม่มีด้วยมอนติ๊กสองตรงที่เราตีดีวายอ่ะเงียบ
โกดังประตูปิดอยู่เลยบ้านยาก็ปิดเว้ย
เออใช่ประตูปิดหมดเลย
พอชนติ๊กสี่ไม่ชัวร์กันหรอว่าเขาจะไปรวมกับเพื่อนอ่ะ
ก็ได้โกดังกูส่องเห็นนะโกดัง
ถูกไหม
โกดงโกดังบ้านยาวเงียบหมดเลย
กูส่องเห็น
เนี่ยเราเราไปจอดติ๊กสี่แล้วส่องไม่ได้หรอติ๊กสี่กูค่อนชัวร์ว่าเขาแยกนะเว้ย
วะ
เอาดิเอาดิ
โกดังติ๊กหนึ่งมันไม่ชัวร์ถูกไหมล่ะ
แล้วแต่เอาไงอ่ะ
มันมันมันดูได้แต่มันดูได้
เออ แต่
ติ๊ก
เหมือนกันไง
เรามีทางหนึ่งลัดอ่ะ
สี่อะถ้าเขาแยกอะเขาต้องไปรวมกับ
ติ๊กสองอ่ะ
ถ้ามึงไปเขาเนี่ยได้แล้วมันส่องได้ต่อไม่ใช่เหรอ
เพื่อนเว้ย
สองอ่ะเงียบ
ไปหาไปหาเวซ่องไปหาเวซ่อง
สองค่อนข้างชัวร์ว่าว่าไม่มี
เออ
บ้านมีนะบ้านคู่มีนะ
ติ๊กสองชัวร์ใช่ไหมว่ามัน
เนี่ยนะเขาบอกกันแล้วเนี่ยเขาบอกกันแล้วเราเราเรา
แล้วรู้บอกอยู่ไอ้มอน
เฮ้ยเขาบอกอยู่ขวา
ทะลุไปที่สองได้นะเว้ย
งั้นเราเข้าหลุมเราเข้า
ระวังระวัง
ใช่เขาบอกขวา
หลุมเสียงเสียงยิงไอโฟอยู่ขวาเมื่อกี้ถูกไหม
ติ๊กสองติ๊กหนึ่งอะสวยดูดี
ใช่ใช่
เราเข้าเราเข้าเราเข้าแค่หลุมติ๊กสองเพื่อนมา
เอาติ๊กสองก่อนได้เว้ยแล้วว่าเราข้ามง่าย
เออเออเออเขาอยู่เขาอยู่
มาเร็วมาเร็ว
สามเป็นวีโดนสามลองเจอนะขับชนของมาอะไรมอนมอนเพื่อนห่างมากมอนสามคนเพื่อน
ลงไปลงไป
เออกูรอกูรอกูชะลอรอ
ห่างมาก ปานมึงเวลามึงห่างอะไรมึงพูดหน่อยเว้ย
มามามา
ไอ้ปาน
เออ
ขับรถขึ้นเลย
เจอตันนะ
เอา
ดูดูโกดังนี้ดูโกดังดูโกดังว่าโกดังน่าจะเงียบรู้สึกดีไปเล่นนู่นแล้วโกดังน่าจะเงียบเว้ย
เจ็บนี่โทษโทษ
โกดังติ๊กหนึ่งดูได้ไหมเราอ่ะ
โผล่โผล่ดูหน่อยโผล่ดูหน่อยโผล่ดูหน่อย กูดูฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยเดี๋ยวเงียบไปนึง
ข้างล่างข้างล่างเรา
ไปหนึ่งมีลูกบักกี้
โกดังยังไม่เห็น
เออเงียบไปนึง
เฮ้ยโกดังไม่เห็นเข้าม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 า
ไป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  มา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 
บอสมาดิ
กำลังฟังบักกี้อยู่บักกี้มันออกหรือเปล่า
ตั้งแม่งเอาโกดังจิ๊กหนึ่งก่อน
ลูกศิษย์หน้ารวมแหละอันนั้นอ่ะ
ติ๊กหนึ่งนะเป็นลูซิดปะ
ลูกศิษย์ไม่ครบนะ
ถ้าไม่ใช่ลูซิกก็คือโกลเด้นแคทป่ะอันนั้นอ่ะ
กูคิดว่าจะเป็นลูซิดแยก
เราเคลียร์หลังให้หมดเว้ยแล้วเราไปเวแบบแบบพวกวันนั้นได้เว้ย ที่มึงพาไปไอ้มอน
เฮ้ยบนเขามีบนเขามีจอดเซโร่บนเขาติ๊กซี่หน่อย แดงออกจากหลังรถ
กูเล่นดูโซนเขาเก่าเรานะ
กูไล่ละ
ตามหลังมางี้มี
ไปฟังกูนะเว้ย
เอ็ม จี นะเว้ยติ๊กหนึ่งอะ
ไม่แน่นะไม่แน่บ้านติ๊กสี่อาจจะเป็นลูซิดดีมก็ได้เพราะเขาต้องแยกไม่ไกลกลับไปตรงนี้ถูก
ลูซิด ใช่
ใช่ใช่
ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ที่สี่ใช่มันขับมาอย่างงี้มันขับมาอย่างงี้มายาวกู
ใช่ แล้วชาร์เปอร์อาจอาจจะเข้าพวกนี้แทนกู
กู
ต่ำๆสามตัว
ว่าติ๊กสี่อาจจะเป็นลูซิดแล้วก็ได้แค่อาจจะอยู่หน้าเมืองแค่นี้เว้ย
เนี่ยลูซิดน็อก เนี่ยลูซิดน็อก
ใครขาดคูณขาดอะไรกันปะ
พูดอะไรอ่ะ
คูณแปด
เอามาดิ ไม่มีใครใช้กูเอาเองวะ
ใช่คูณอะไรอ่ะ
เอจีเหมือนตรงนี้เลยว่ะที่สอง
คูณสี่
ใช่เอจีเหมือนอยู่แถวนั้นอะแจง
มาเลย
ติ๊กหนึ่งกูว่าน่าเป็นน่าเป็น เอ็ม จี
ตอบไปนี่มานี่มานี่
ตอนนี้มิดน่าจะอยู่ประมาณนี้แล้วนะติ๊กสี่กูนี่นะเพราะเขาจะขึ้นมาประมาณนี้ป่ะ
เออกูเห็นตรงนี้คนหนึ่งติ๊กสองมี
เออเนี่ยมิดอาจจะอยู่ประมาณนั้น
ห้องน้ำนี่มีเพื่อนติ๊กสองมี
แต่มึงสังเกตว่าวงมันดีดล่างขวาอย่างเดียวเลยนะเว้ย
พวกมีสิทธิ์กลับมาหาเรานะไม่กูรู้สึก
ใช่มีสิทธิ์เหมือนกันเพื่อนใช่แล้วก็เข้าข้างตัวเองอยู่แล้วป่านถูก
ไม่ไม่กูรู้สึกเฉยๆถ้าแบบเราอยู่ขอบขอบวงบนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโกดังไอ้เหี้ยของเรานะ
เนี่ยรู้สึกน้องอีกแล้วเนี่ย จากไหนวะ
แต่
คนเดิมน็อกเนี่ยอันนี้คนเดิมน็อก
สวย
สวย
บ้านนี้บ้านนี้ใครจะเล่น
เราจะข้ามเลยเปล่ามีมี
เราเล่นเราเล่นเราเล่นเป็นท้ายเลยเว้ย
เออ
เออโอเครู้เรื่อง
เราเราเคลียร์ไม่ให้ใครมาอยู่บนหัวเราติ๊กสี่ตรงนี้พอ
เนี่ย อ่ะจริงๆน่าเป็น เอ็ม จี
กูเนียนฟางกูนั่งฟางตรงนี้ด้วยเพื่อน
เดี๋ยวกูเล่นข้อมาให้ ได้ยินเสียงรถข้างล่าง
ปักกี้ใช่ปะ
รถออก ติ๊กสองออก
ออกมาเติมติ๊กหนึ่งเหรอ
ฟังอยู่รอน
เนี่ยรู้สึกดีอยู่ไกล
ไม่ใช่ลูซิดว่ะ ขับมารวมขับมารวมอย่างนี้มายาวกูขับไปรวมมาติ๊กหนึ่งขับไปรวมติ๊กหนึ่ง
โอเคน่าเป็นจีซี แล้วแหละ
บ้านคู่บวกกันบ้านคู่บวกกัน
เหรอ เอองั้นน่าจะเป็นโกลเด้นแคทละ
ติดน็อกที่สอง
เฮ้ย ใช่บ้าน
หมด
รู้เสร็จ
ใช่
มันคู่หมด
หมดแล้ว
ปะใช่ปะบ้านคู่ปะ
หมดละเออ ติ๊กหนึ่ง
บ้าน
เออ
กดได้แคทแล้ว
คู่
บ้านติ๊กสามกูอะ
ติ๊กสองว่างตอนเนี้ย
จะยิงบวกกันติ๊กสามกูอะรู้สึกกับชาร์เปอร์อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยส่องต่อต่ออย่างนี้ได้นะเว้ยหลุมเฮียน่ะ
ได้แล้วสองต่ออย่างนั้นได้
ขับรถไปห้าวิอย่าลืม
คือเราเล่นชิวมากไว้ขับลงจากติ๊กอย่างเงี้ย
เอ็มบนหัวกูเราคือ เอ็ม จี เว้ยแล้วมันจะไปไหนต่อได้วะ
อาจจะใช่
เฮ้ยห้องน้ำก็ขับไปรวมอย่างนี้มายาวกู
ติ๊กสาม ชาร์เปอร์จะไปไหนวะ
ไม่มีรถเข้าอ๋อมาโดนที่มาโดนที่มายาวกูขับ
เอา
โอเครอดูเลยรอดูเลย
ขับไปรวม สี่สายสี่ตัวเลยห้องน้ำมากูติ๊กสองสี่ตัวเลย
เรายังขึ้นเล่นไม่ได้แค่บนเขาแบบนี้เว้ย
อีกยังอีกยัง
เออยิงล้อม
เราแตกเราแตก มันมีมอไซค์ด้วยนะ ป่าแล้วระวังบนเขานะเว้ยมึงอยู่อะไรตรงนั้นวะ
กู safe กู safe
อ่า safe นะ safe ติ๊กสี่ด้วยใช่ไหม
เออ safe safe
เอ งั้นมึงต้องดูบนบนเขาที่เราขับมานะ
สองกูสี่ตัวเลยนะเว้ย
เออ
เนี่ยตรงนี้ก็สี่นะ mark ยาวกูอย่างละสี่มึงฟังกู
น่าดูบนเขากูอยากจะเห็นไหม
mark ยาวกูอย่างละสี่
อ่าดูบนติ๊กสี่พอ
ที่ชาร์เปอร์ไม่มีเสียใช่ปะ
ซัปเปอร์เขายิงกับใครต่ออีกวะเฮีย
ลองเป็น ดับเบิลยู ที เอ็ม ดับเบิลยู ที เอ็ม มันก็เราเป็นติ๊กหนึ่งเว้ย
ให้มันโดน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 ทิมมันโดนทิมมันโดนทิม
เอจีไกเซอร์
ตรงไหน
เนี่ยนั่นแหละที่เดิมแหละแจน โอ้
โดนอีกเม็ดหนึ่งแล้วนะ
ไม่ได้เลยเฮีย
ไอ้เหี้ยมีคนยิงกูมาวะ ใครวะ
น็อกตัวนึง โอ้ยเชื่อไม่น็อกวะ เดินยิงแม่งหัวแตกไปนัดหนึ่งแล้ว
มีคนยิงกูมาวะจากไหนไม่รู้วะเพื่อน
จากเขาคู่เอ้ยเขาเขาที่เราไปมาเมื่อกี้มอส
ไกเซอร์เป็นคนชนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใครจะเป็นคนชน งั้นกูค่อนข้างชัวร์ว่าตรงเนี้ย จี ซี ที่สองกู จี ซี เว้ย
ใช่ไม่มีคิวฟีดด้วย
เอจีไม่เสียสักคนนะ
ชาร์เปอร์เล่นติ๊กน่าจะเล่นติ๊กบนหัวเราติ๊กสี่นะ
อ่าชับชัปเปอร์
บนหัวเรายังมีกูว่านั่น ดับเบิลยู ที เอ็ม เว้ยบนหัวเราเนี่ยไอ้เหี้ยที่ยิงมินิอยู่เนี่ย
ติ๊กสี่นี่หมายถึงติ๊กสี่นี่เพื่อน
ติ๊กสี่ติ๊กสี่ชาร์เปอร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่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 หมายถึงบนหัวนี่หัวนี่ดิติ๊กสองที่ยิงเนี่ยมินิอยู่เนี่ยสองอาณาชัปเปอร์กูรู้แล้ว
อ๋อ เฮีย
ตรงเนี้ย
เฮ้ย
สวย
ติ๊กสี่มอนมูฟแล้วนะดูดิ
เอาไง
มูฟทั้งตี้เลย
ติ๊กสี่หมูไปไหน
ทั้งตี้เลยถนนถนนถนน
เราไปชนเราไปชนติ๊กหนึ่งแทนมันได้ป่าวะ
ไม่ทันแล้วเนี่ย
ฟังดิฟังดิดูดิ
เรารีบไปมันไปก่อนป่ะนะ
มันไปก่อนแล้วเหรอดูดิดูดิดูดิ
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ยาวอ่ะ
ยังไงก็ไปเว้ย เฮ้ย
รอละ
มันมาขับผ่านกูนี่ เฮ้ยไม่เคย มันไม่ใช่ที่บ้านนะเนี่ย
ไม่น็อก ไม่น็อกได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันขับมาชนชูมันขับมาชนกู
ไม่ไม่มันไปมันไปมัน
ไม่ชนไม่ชน
เอามันไปแล้ว
ไป
เฮ้ยมันไม่ได้เข้าติ๊กหนึ่งกูนะกูดูให้
กูฝั่งตรงข้ามเต็มเลย
เฮ้ยมันไม่ได้เข้าติ๊กหนึ่งเอาเข้าเข้าคันเดียว
เรารถตั้ง เอารถไปตั้งเล่นกันเลยปะ
มันไปมันไป
ไปติ๊กหนึ่งใช่ไหม
ใช่ไปที่หนึ่งแล้ว
แจมมันตุนแจน
ว่าเราต้องไปเริ่มเล่นติ๊กสี่ว่ะแจนที่สุดท้ายแล้วเราต้องตีว่ะ
ไอ้ติ๊กหนึ่งกูตัวเดียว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 ติ๊กหนึ่งกูตัวเดียว
เออติ๊กหนึ่งแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียว
ติ๊กสี่เรายิงได้อะตอนนี้
แต่เพื่อนมันอยู่
สองตัวละ
เราแค่รอ
ตรงนี้เว้ย
ฟังฟัง
เออ
ติ๊กสี่เนี่ยดูดูในแมป
เห็นแล้วมันจะตีกันมันจะตีกันเออมันจะตีกัน
มันเป็นอีกฟัง มันเป็นอีกตี้ เราก็แค่รอติ๊กสี่ออกแล้วเราแค่ไปชนห้องน้ำเฮี้ยนี่พอ
เออ
เออมันหัวเราคือ ดับเบิลยู ที เอ็ม อ่ะ
เฮ้ยแจนแล้วพี่แจนแล้วพี่แจน
มันจะโดนตีเว้ย ไหน
มาอยู่ใกล้ๆรถกันด้วยนะ
เฮ้ยฟังกูฟังกูเหลือตัวเดียวติ๊กหนึ่งกูเหลือตัวเดียวชาเปอร์มั่นใจ กูมั่นใจตัวเดียวกูรัดมาเหลือตัวเดียว
เราขับผ่านได้ไหม
ได้นะได้นะ
สี่คันนะครบนะสี่คันครบนะ
ได้นะ
ไปไปเอาแล้วติ๊กสอง
ตัวเดียวนะ
มาดิมาดิ
ไอ้แจงอ่ะ
น้อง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 
รอรอเรียกรถเรียก
ไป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 
น้องติ๊งหนึ่ง
รถเรียก
มามา
น้องตรงนี้ติ๊งหนึ่งน้อง
รถเรียกรถ
ไปเลยไปเลยไปเลยมันมี
เรียกรถเรียกรถ
เอารถ
ตัวเดียว
ไอ้แจงอ่ะ
มาให้กูหน่อย
ฟังกูฟังกู
เออเออกูยิงมันนอนแล้ว
แจงมามา
เฮ้ยมึงฟัง
มารับกูหน่อย
นี่มา
กู
มารับกูหน่อย
ปิดแค่ติ๊กยาวปิดแค่ติ๊กยาว
แจงมา
เออไปไปไปเดี๋ยวเราไปพร้อมกันมันน็อกนะน็อกแล้วน็อก
ไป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 
ไปเลยขับไปเลย
แล้วน็อกแล้ว
ไปไป
ผ่านวนไหมวะ
นำไม่หน่อยนำไม่หน่อย
มามา
ตรงนั้นน็อกนะ
ขับชนเลยนะกูขับชนนะ
เออ
เออ ปิดแคติกยาวกูไม่มีแล้วปิดแคติกยาวกู
สวย ปีเราพื้นที่ตั้งรถหน่อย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 เพื่อนตั้งรถหน่อยเอารถมา
สวย
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
แล้วบี
ตั้งหน่อย
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
เทมอยู่บนเขาฟังกู
ตั้งรถหน่อยตั้งรถหน่อยเร็ว
ตัวหนึ่งตั้งอยู่ถอยถอยถอย
มากู เออเอาถอยมาถอยมาถอยมาดิปาน
มองไม่เห็นข้างหลัง
เออถอยมา
เฮ้ยมันเอารถกูไหนเฮียเอ้ย
ไปชนกันนะ
เฮียอ้วนเอารถกูไปสัตว์
ไปชนกันนะ
อะไรมอส
มึงเอารถกูไปไหนยัดแม่
ตรงนั้นมันโดนลงเขายิงนี่
ไม่ไม่กูปิดอยู่กูปิดอยู่กูต้องดูมันกูต้องดูมัน
เฮ้ยเขาติ๊กกูเขาติ๊กกูยิงฟรี
ไม่เพื่อนเราแค่มาอยู่ตรงนี้มอสเราจะได้ไม่โดนลงเขายิงเพื่อนมาอยู่ตรงกูเนี่ย
ตรงไหนตรงไหนมอมอส
โอเคครับไปนะครับไป
กูติ๊ก
แค่มา
ปาน
กูติ๊กติ๊กหนึ่งไอ้มอสติ๊ก
อยู่ตรงกูพอ
เห็นแล้ว
หนึ่งไอ้มอสติ๊กหนึ่งไอ้มอส
ดับเบิลยู ที เอ็ม ดับเบิลยู ทีเอ็ม
รอได้รอได้ได้ยินเสียงรอรอแค่รอแค่รอมึงฟังกูชัปเปอร์ที่เหลือได้อยู่ที่สอง ว่าไม่เห็นว่ะ หลังหลังเห็นป้ามันซูมกันตรงหลุมหน้าบ้านเก่าเราตรงหลุมหน้าบ้านเก่าเราซูมกัน
ไปไล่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 
ตายตอนหน่อย
กูกด ดับเบิลยู ที เอ็ม ให้กูกด ดับเบิลยู ที เอ็ม ให้
กดไว้กดไว้มอสกดไว้กูจะรัด
กดให้กดให้กดให้ รอรัดเลยรอรัดเลย ตัวเดียวนะ
รอสมองหมดได้มาขับรถขับรถแล้วขับรถแล้ว
กดกดอยู่ป้าดับเบิลยู ทีเอ็ม มากูจะเก็บของ
กูกูกู กูแล้ว
อ๋อนะ
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมาปะโก
ข้างบนตัวข้างบน
ช่วยหน่อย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 บนหัวมาบนหัวมา
หัวมา
โอ้รู้แล้วกูปาระเบิดอยู่
เออ
กูไปมอสได้นะคนนึงอ่ะ
ไม่ได้น็อกไม่ได้น็อก
ผมไม่ได้น็อกใช่ป่ะแล้วมันกระ
ไม่ได้ล็อก
โหโดนลัดด้วยเฮ้ย
พริบน้ำเพี้ยอะไรวะน่ะ
มันคือ Tokio มันคือ Tokio
เฮ้ย
รอได้รอได้รอได้
ระวัง
ตูนนะนี่บนหัวเขาต้องตูนนี่มีคนจอดห้องน้ำที่สองอ่ะ
ใช่ใช่มันจะไม่แต่มันซุนเหมือนกันมันหนีมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
เฮียเกือบไอ้สัตว์
หนีไปแล้วมันหนีไปแล้วโอ้โหที่กูโดนลัดว่ะที่ห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำเหลืออีกนะ สวยวงเราเพื่อนวงเรา
เฮ้ยกดได้แคทลองกดได้แคท
วงเรา
เออเราจะ
โกได้แคทโดนโดนยิงตายหนึ่ง
พีเอ็มอยู่มากูพีเอ็มอยู่มากู
เฮ้ยโกได้แคทอาจจะไม่ใช่เลยนะเว้ยฟังฟังมี
เฮ้ยเรา
เออเออพูดมา
ทีมโกได้แคทตายอ่ะ หน้าโกได้แคทไฟกับใครเซอร์อยู่ติ๊กซี่เว้ย
โอเคโอเค โอเค
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
ติ๊กหนึ่งไม่รู้ใครอ่ะเนี้ย
ลองข้างบนไว้ให้คนหนึ่ง
ดู ดับเบิลยู ทีเอ็ม
พีเอ็มอยู่ที่สองกู
อยู่ ป่านเล่นข้างบนให้หน่อย
ได้เดี๋ยวกูต้องเล่น
มันต้องกลับกดดังแจนมันสวย
กูว่าเราต้องไปรอรับ
ไม่ที่สองกูมี ร้อนไหนมึงพูดเลย
รอรับไอ้นี่ป่ะแบบใกล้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 คนหนึ่งป่ะ
บ้านใช่ไหม
บ้าน
ดับเบิลยู ที เอ็ม กูยังไม่เห็นนะใจเย็นนะไม่รู้มันตายหรือยังเนี่ย
เหมือนเหมือนหน้าเรา ดับเบิลยู ที เอ็ม ป่ะวะขึ้นมาได้ป่ะวะ
อยากขึ้นเช็คเออกูอยากขึ้นเช็คกว่านี้ไว้เฮียแป๊บนึงนะ กูค่อยๆขึ้นนะ
เฮ้ยแต่จริงเราเล่นล่องแบบนี้ได้เว้ย เนี่ย
เออกูขอค่อยๆขึ้นเช็คนะ
ต้องกูได้เรื่อยๆมันหนีไป
มันต้องเล่นกดดังเว้ย
มอสเล่นได้ใช่ไหมแกไม่อยู่ตรงเนี้ยสวยแล้วมอส
เออเล่นหลบได้มันหลบได้
เฮ้ยติ๊กกูตัวหนึ่งติ๊กกูตัวหนึ่ง
มันคือ ดับเบิลยูที
เออ
เอ็ม มันกลับกดดังได้เว้ย
ป่านมึงเล่นรถไว้มึงดูไว้มึงดูไว้ป่าน
เออเออ
ห้องน้ำมีคนประแจนไม่มีเลยใช่ปะ
กูขึ้นสูงไม่ค่อยได้แจนขึ้นสูงไม่ค่อยได้อะ
มีมีมีบีเฟนบีเฟนแค่เหลือแค่ตัวเดียวเหลือแค่ตัวเดียว
โอเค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  จี ซี ตีมิด หรือว่าหรือว่าติ๊กหนึ่งกูเป็นเดย์วะเหลือสามคน
รอรอได้รอได้
มิดโดนหนึ่ง มิดตาย
รถแรงเสียงมาตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ถ้าเรา เล่นสองสองดูคนละฝั่งก่อนได้ปะวะ
ได้เนี่ยก็เล่นกันอยู่เนี่ย
มันมีลูกมันหัวอ๋อคือ TKO
เฮ้ยบ้านเราโดนบ้านเราโดนบ้านเราโดน
มันคือ ทีเค โอ
ว่าคือ TKO ใช่ไหม
เออ
มากับอาร์ติฟ็อก
ใช่
เฮ้ยหลังหลังหลัง
ต่างมันอยู่ตรงนั้นมันคือตี้เดียวกับโกดังไว้ป่าน
มึงเคาะมึงคำไว้ป่านมึงคำไว้
แล้วแล้วเออ
ฟังโกได้แคทหมดแล้วนะเมื่อกี้
เออ
อาร์ติฟ็อกตายอีกหนึ่งเมื่อกี้เห็นตายสองตัวต่ำๆ
เห็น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 ห้องน้ำตัวหนึ่งล็อกให้
ถ้ากูไม่มีที่อยู่เนี่ยไม่มีที่กูต้องรอก่อน
แสดงว่าโกดังคือดับเบิลยู ที เอ็ม เว้ย พูดพูดเลย
มอสถ้าจะล็อกห้องน้ำมาล็อกมุมกู
สวยแจนมุมนี้สวยแจนกูเล่นได้
สโมก
โอเค
ข้างบนยิงกูไม่ได้
ใครมีสโมกเหลือปะวะ
ไม่มี
มีสองมีสองมีสอง
กูมีลูกเดียวอ่ะ กูมีลูกเดียวอ่ะเอากูไปใช้ปะล่ะ
มามามาไปเลย
มุมกูมันโคตรเปิดหลังเลยกูไม่ขึ้นสูงละ
ขึ้นได้ป่านห้องน้ำไม่มีใครทำอะไรมึงได้เว้ย มึงกลัวตรงไหนด้วยวะตอนนี้มึงกลัวไหน
กลัวโซนนี้โซนนี้
โอเค เอ็ม จี อยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยบ้านมอไซค์กำลังจะขับออกปะวะเรารอ
อ่ะ Tokio ต้องตีเราอยู่แล้ว
แต่กูกลัวโซนเนี้ยแจนที่กลัว
มอสกูว่ามึงต้องอยู่
เออ
เออไม่เป็นไรแจนกูได้มุมกูได้กู
เพื่อนเนียนว่ะเพื่อน
ได้มอนได้ได้ได้
ได้มุมกูใหม่ละ
อย่าโผล่ให้เขาเห็นนะ
ได้ได้ไม่ไม่ลุกเลยกูไม่ลุกเลย
เฮ้ยกูดูแค่เส้นนี้นะเว้ย
เออ
แต่ตรงนี้กูดูไม่ให้ไม่ได้นะ
แล้วซ้ายบนอ่ะ
ที่สามดูไม่ได้กูขึ้นสูงไม่ได้
ซ้ายบนไอ้ป่านโดนไม่ได้นะเว้ย
ฟังกูเพื่อนฟังกู ติ๊กสามอ่ะเขาเล่นเขาเล่นมากไม่ได้เว้ยมันมีคนอยู่หลุมขอบ มึงเห็นขอบติ๊กสี่ไหม
อ่ะลอง
ลงมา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 มาตี
ขอบติ๊กสี่
เออ
เรามาตีเรา ที่โคมาตีเรา
มาจอดมาร์โก
มันจอดปะ
จอด
กูต้องปล่อยนะ
มาปาดมาแล้วระวัง
ป่านลงมา
เออ
มึงฟังกูมันต้องโดนมันต้องโดนบีเฟนยิงถ้ามันจะยิงเราอะ
แต่บีเฟนแม่งไม่เล่นว่ะมันเหลือแค่ตัวเดียวมันไม่เล่นนะ
ให้กูลงไปเล่นไก่มอสนะมัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่
มันมัน
เฮ้ยมันต้องมามันต้องมามันต้องมา
ต้อง
เฮ้ยอย่างเงี้ยบนหัวไม่มึงฟังกูมึงฟังกูบนหัวกูอ่ะจะโดน
กูเล่นไกลเองก็ได้ป่านนี้
Tokio ค้ำเว้ยติ๊กสามไม่โผล่มาแน่มึงเล่นกับแค่ Tokio มึงฟังกูโอเคปะ
เออ
เอาแค่ Tokio เว้ย
มันมี เอ็ม จี กดอยู่
แค่รอแค่รอรอเน็ตก็พอ อันนี้เสียงรถปะรถอะคือบูติ๊กสามเว้ย
คือดับเบิลยู
กูเสียวไอ้เหี้ย
ทีเอ็มเว้ยมันต้องกลับมันต้องกลับกดดังอยู่แล้วแจน
เหี้ยที่สามมันเสียว
เสียวไหน
เสียวแม่งมาเสี่ยงตอนเราไฟกัน
ไม่มึงเสียวไหนเนี่ย ไม่อะไรเราได้
กูแค่เสียว
ไอ้ที่เกี่ยวขึ้นไปตีข้างบน
มึงอะโดนมึงโดน รอได้แต่มันมีตัวค้ำ
ข้างหน้ากูยังมีอยู่
รอเรารอเรารอ
มีตัวค้ำ
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแล้วกูแจ้งเฉย
มันต้องวิ่งขึ้นไปช่วยเว้ย
รอมันรอมันซัดตัวนัวเรื่องไปเลยนะเว้ยเนี่ยน้องอีกหนึ่งเพื่อนไปช่วยตัวค้ำ
มีมีตัวค้ำอยู่มีตัวค้ำอยู่มีตัวค้ำอยู่
เนี่ยครับครับอยู่เดียว
เฮ้ยมันน้องอยู่ไปเอาตัวค้ำได้ปะกูลองห้องน้ำให้เนี่ยกูลองห้องน้ำ
ระวังโดน
ไปดิ
ให้มึงเอาตัวค้ำกูลอง
ไปเลยไปเลย
กูวิ่ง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 อยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ห้องน้ำให้กูลองห้องน้ำให้ไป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  ไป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 
เฮ้ยระวังเสียนะเว้ย
ลองห้องน้ำให้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
อ่ะเรา
มอนห้องน้ำต้องออกมอน
ทะลุ
ห้องน้ำออกมอน
ล็อก
ห้องน้ำออกน้ำออกน้ำออกห้องน้ำยิงฟรีห้องน้ำยิงฟรีห้องน้ำยิงฟรี
ตรงไหน
ห้องน้ำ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 
อยู่ตรงไหนหลัง
ตรงไหนอะ
ติ๊กหนึ่งโกติ๊กหนึ่งโกในห้องน้ำใน
ห้องน้ำหรอ
ห้องน้ำขวาห้องน้ำ
ห้องน้ำอิด
รอให้อยู่รอให้อยู่รอให้อยู่
ขวาห้องน้ำขวาห้องน้ำขวากูล็อกซ้ายกูล็อกซ้ายกูล็อกซ้าย
มอนมาแบบที่เล่นหน่อยมอน
รอหลังมารอหลังมา
เหลือเอ็มจี
เราเล่นอยู่ชั้น
กูรอ
นะเว้ย
ได้เว้ยเพื่อน
ห้องน้ำให้กูรอห้องน้ำให้กูรอห้องน้ำให้
โอ้เขาตายวงว่ะ
ขวาบนโพขวาบนโพขวาบนโพ
ตายวงเขาตายวงเขาตายวง
เอ็มจี เอ็ม จี
ขวาบนโพขวาบนโพติ๊กซี่
วิ่งวิ่งเจน
ตายตายตายพีเอสพีเอสตาย
เออสวย
ติ๊กซี่ติ๊กซี่สองตัว
เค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 
มอนอย่าเล่นเสียงมอนอย่าเล่นเสียงมันเอาไม่ตัวนึงแล้ว มันโดนมันโดนหลังมันโดนหลัง
เพโซนเพโซน
มากูมากู
เขาไม่ให้คิวเขาไม่ให้คิว TKO
เฮ้ยมีคน
เพโซนตาย
นอก
ไปจอดหลุม
แล้วขวาบนตายแล้ว
วงนอกวง บนหมดหมดแล้วใช่เปล่าหมดแล้วใช่เปล่า
เฮ้ยเบียร์อยู่บวกกับเพอร์มูด อะไรนะ
ขวาบนหมดแล้วใช่ไหมมอน
ขวาบนหมดแล้วขวาบนที
หมด ติ๊กอยู่ติ๊กหนึ่ง
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
โอหมดแล้ว
กูอยู่หลุมติ๊กหนึ่งกูรถซิ่ง
เนี่ย ดับเบิลทีเอ็มหน้าเรา ดับเบิล ที เอ็ม หน้าเรา รอได้รอได้
ติ๊กซี่มีคนนะ
มอสมอสที่กูมีคนนะเว้ยมอส
ติ๊กซี่เมคซี่ติ๊กซี่เมค
เออ
เอ
ซี่
กูเดินไก่มอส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 
อ ลองสายล่างมีด้วยกูว่าพี่เบสอะเขาเล่นตบตรงนี้มึงฟังกูที่สองคนแน่
เมคซี่น้องเมคซี่น้องติ๊กซี่
เฮ้ย
เฮ้ย
น้อง
แมกกาซีน้องสายล่างสายล่างน้องเพื่อน
มอสไปเอาปะมอสไปมอสมอสมอส
เอาใจไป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 มา
มอสติ๊กสี่น็อกมอสติ๊กสี่น็อก
เจ้าไหน
มันมีอีกตัวนึงไอ้มอนต่ำกว่านั้นอ่ะ
เราแค่รอได้เป้าตรงนั้นขวามัน
มอน
ได้ได้
เป็นขอบเราแค่รอขอบ
ในหลุมไปโดนแล้วไปแล้ว
ไอ้มอนตรงนั้นมีอีกตัวนึงระวัง
งั้นเราเคลียร์ขอบขวาเลย
เฮ้ยหลุมนะกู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 ไอ้ตายเบียร์อยู่มาแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วเบียร์อยู่มาเบียร์อยู่ต้องมาเบียร์อยู่ต้องมารอรอรอรวบรอรวบ
เออเห็นแล้ว
เจ็บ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 
เฮ้ยซากมากซากมาก
ขวา
อยู่ไหน
ซากมาก
บนโผล่
อยู่ไหน
เฮ้ยกูได้กูค้ำกูค้ำกูค้ำ
ขวาบนโผล่ล็อกลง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 
น้องมาน้องมาน้อง
เฮ้ยกูมองหลังให้นาเล่นไปกูมองหลังให้เอาชัวร์
เฮ้ยคำเปลี่ยนนี้ดิ
บอลบอกมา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  ปั๊มยาแบบปั๊มยาแบบใจเย็น ใจเย็นวีทีเอ็มโผล่มานะเว้ย
เออกูดูวิดีโออยู่
เออ กูเดินไล่มาน้อง
เฮ้ย
โอ้ยน็อกเอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยชิดเนินได้นะ
เฮ้ยเหลือสามเหลือเขาเหลือสามเขาเหลือสามเหลือเหลือสี่
เฮ้ยตัวหลังตัวหลัง
ใจเย็นใจเย็น
แกนอกเนินที่กูหลังหลัง
เฮ้ย
ใจ
หลังหลัง
หน้าหน้าข้างหน้าเรา
ติ๊กสาม
มอนหน้ามึงตัวเดียวมอนต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้มอนต้นไม้
เอาข้างหน้าก่อนข้างหน้าน้อยข้างหน้าน้อย เอาเอาเพื่อนมาเอา
ต้นไม้ซ้ายต้นไม้ซ้าย
รอรอนะ
มอสรอ
มอนรอมอนรอกำลัง
รอนะ
รอกูตามรอ
กูแฟด
ไปมอน
กูตาม
กูแฟดกูแฟด
ซ้ายมือมึงไอ้มอนซ้ายมือมึง
ตัวค้ำติ๊กสามตัวหนึ่ง
กูแฟดอีกกูแฟดอีก
ขวาตัวนึง
เอา
โอ้ย
เหลือติ๊กกูเหลือติ๊กกูเหลือติ๊กกู
มันหัวมันหัวหมดต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เขียวต้นไม้เขียว
ติ๊กกูตัวเดียวติ๊กกูตัวเดียว
ใจเย็นยังยัง
เอาเลย
สองตัวสองตัวมึง
ยัง
ต้นไม้เออ
ฟังกู
ไม่ติ๊กกูตัวหนึ่งแจน
เจอเจอ โอ้ยไกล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 สวย
มาดิมาว้าว